ใครรอหน่อสีแดงแดงอยู่ มีเพื่อนๆที่รอหน่อสีแดงแดงอยู่ มันออกช้านะคะ ไม่ออกช้าไม่เหมือนสีส้ม แต่เห็นมาแป๊บๆแล้วนี่ ตัดไปไว้บ้างแล้วนะ อันนี้ขึ้นมาอีกสองหน่อนะ อันนี้เลี้ยงใต้ต้นไม้นะ เนี่ยมาแล้วนะคะ อันนี้เลี้ยงใต้ต้นไม้นะ ใต้ต้นไม้มันก็เลยสียังไม่ค่อยออกเท่าไหร่ นะคะ จริงๆเขาก็สีแดงมากเลยแหละ สวยนะต้นนี้ ตัวนี้ก็ Little Half Elbow ก็เลี้ยงแดด นะคะ แดดใต้ต้น <laughs> ใต้ต้นไออะไรนะ มะเขือพวง ใต้ต้นมะเขือพวง จริงๆแดดบ้านเรามันก็แรงมากนะ ไหม้ได้นะคะ ค่อยๆปรับค่อยๆหมุนเอานะคะ พรุ่งนี้เป็นแดดครึ่งวัน พรุ่งนี้แดดครึ่งวันเช้านะคะ ประมาณเที่ยง เที่ยงบ่ายโมงก็ ก็หมดแดดแล้ว นี่ก็ได้แดดเปรี้ยงเหมือนกันนะ บางต้นก็ปรับตัวไม่ได้เพราะออกมาจากใต้สแลนใหม่เขาก็จะไหม้นะ เนี่ยถึงใบจะแข็งก็ตาม ใบไหม้เลย มันเราไม่ได้หมุนด้วยนะ แต่อันนี้ทนดี อันนี้ไม้ไฮบริด ไม้เพาะเมล็ด จริงๆถ้าอยู่ในร่มใต้สแลนสีเขาจะสวยมาก อันนี้ซีดไปหน่อย เห็นไหมไหม้ อันนี้ อันนี้โอเคได้อยู่ เป็นบางต้นนะคะ บางต้นเขาก็รับไม่ได้ ตัวนี้น่าโอเคอยู่ อืม อืม เนี่ยแดดได้ อันนี้แดดได้อยู่เนี่ย ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ เป็นไม้ฟอร์มใหญ่ ตัวนี้ Little Half Nova นี่เลี้ยงแดดร้อยเหมือนกัน สีเขาจะออกสีส้มๆนะ ถ้าได้แดดดีสีส้ม แดดทั้งวันเลยนะ อันนี้แดดทั้งวันเลยแหละ อยู่แค่อยู่ใต้ป้าย ป้ายมันก็ไม่ได้เป็นร่มอะไรนะ ใต้ป้าย ตัวนี้จะเป็นโจเฮนิสเยนโลวา วา แดดมากซีดเลยนะ เราไม่ได้หมุนด้วย แต่เขาก็ไม่ไหม้เขาอยู่ได้นะคะ โจเฮนิสเยนโลวา ส่วนพวกนั้นจะเป็นสีแดง มันจะมีแดงสองแบบ แต่แม่ค้าก็จำชื่อไม่ได้ มันจะมีแดงซีเล็กเลสกับ แดงอะไรใบแบบยาวๆ เรียวๆ ผิวๆ ปลายใบค่อนข้างจะแหลม แต่อันนี้จะปลายใบตัด ลักษณะทรงใบจะกว้าง แม่ค้าแยกไม่ออกว่ามันคืออะไร นะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ทรงเขาจะไม่เหมือนกัน อืม แต่มันเป็นสีแดงอ่ะ ไม่ค่อยให้หน่อเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้ ตัวนั้นจะเป็นสีส้ม อันนี้มันวา เลี้ยงแดดร้อยเหมือนกันนะคะ พวกนั้นจะเป็นสีส้มกลางแจ้งเลยค่ะ อันนี้เอาขึ้นตอก็สวย ส่วนซันคิงนี่ก็เลี้ยงแดดร้อยได้เหมือนกัน แต่เราเอา ไม่ได้เอาตั้งดินนะ แต่ตัวนี้ก็เลี้ยงแดดร้อยได้นะคะ โอเคนะคะ กับรัศมีกรีนการ์เด้นนะคะ เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ